สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับเอสโท เรียนฮะแหมวันนี้เรามาตอบคำถามไปคุณผู้ ชมกันนะครับผมว่าวันนี้นานทีจะได้จัดเนาะหรือไม่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้จัดเลยนะวันนี้ผมก็จะมาตอบ ที่โพสลงไปในกลุ่ม Caster Room Garena Talk ครับผมเนาะ โอ้ยกระตุกนะฮะเนื่องจากคอมผมโคตรหน่วงนะครับ render งานทิ้งไว้อยู่ render คลิปนะไม่ใช่ render งานกูติดคำนี้ตลอดเลย ไม่รู้เป็นไร นะไป ขึ้นขึ้น map มันไม่ค่อยโหลดนะฮะ อันนี้คำถามคำถามแรกจากคุณมดดำพัชระหรือมดดำโฟเกมเมอร์นะฮะ มดดำเกมเมอร์โทษโทษ ซิงไหมฮอฟผมตอบไปนะฮะว่า แล้วแต่อารมณ์ค่ะ นะ ก็ไปกันเลย หมูกระทะคุณชื่อ คุณคือใคร ผมเลยตอบไปกับเขาไปว่า caster และแอดมินของกลุ่ม Caster Room Garena Talk ครับผมเออ เออไปแล้วกู นะฮะ ต่อไป คุณชมนี่ใคร เอ่ย ต่อไปนะครับก็ทำไมฟิตถึงชอบคอมเมนต์อะไร อันนี้คำถามยาวแน่นอน คำถามยาวแน่นอนฮะ อ่านะฮะก็ผมตอบไปว่าตอนแรกๆผมก็ดูแต่อนิเมะนะฮะก็มีเรื่องนารูโตะอะไรบ้าง หลายๆอย่างหลายเรื่องแต่พอไปบ้านเพื่อนไปบ้านเพื่อน ไปบ้านเพื่อนเพื่อนก็เปิดซีรีส์นะฮะ ช่วงนั้นเป็น ช่วงของมาสค์ไรเดอร์วิสาดนะฮะ <coughs> ผมก็เลยไปดูไปดูมาแต่ทีนี้เพิ่งติดเลยคุณผู้ชมพอติดอันนี้จนภาคไกหมุมาแล้วจากนั้นผมก็ติดจริงๆในช่วงมาสค์ไกหมุเลย ก็ตัดต่อสารพัดอยู่โรงเรียนก็ Orange Fish Fish Lock on Fish Orange Orange Arms on Stage ผมดูจนแบบพูดได้ทั้งหมดอะทุกตัว ไรแล้วก็ จนมาติดนะฮะอ่าต่อถามต่อไปนะจากคุณณชานนท์จันประจันประดิษฐ์นะฮะ ถามเฮียยาวเท่าไหร่ครับ ฮะอย่าถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาไม่มีไอ้นี่จอมเสียเห็นแล้วไอ้มดดำ มีนะเก้านิ้ว กูเก้านิ้ว หามนะครับไม่ใช่นิ้วมือเออตอบไปว่าก็หามนะสิ ต่อไป ชานวันเดอร์ฟูลหรือ พี่มน คุณเทลเมิร์กนะฮะเทลเมิร์กบักโฮงของเรานะฮะฟิชชอบอะไรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในโลกใบนี้ฮ่องฮ่อง ถ้าจะบอกก็คงจะเป็น แฮชแท็ก บี วาย เอ็น เนาะ ก็คือ คนที่ผมแอบชอบมาแหละ นะฮะ ต่อไปคุณเวฟลิซลิสกินะอ่าชอบไรเดอร์ตัวไหน อ่าผมตอบกลับไปว่าผมชอบมาไรเดอร์ไดรฟ์มากที่สุดนะผมว่าช่วงนี้มันมีกระดึบกระดึบอะไรเลยนะฟุชฟุชฟุช นะฮะแล้วก็บางทีก็อาจจะชอบเชสอ่าต่อไปที่บาสตี้น้องบาสนะครับผู้เบสพี่ฟิตเกลียดอะไรมากที่สุดแอดมินซีโรซิสนะฮะ ต่อไปว่าการทรยศการหักหลังจ้านะแล้วก็แฮชแท็กเป็นแอดมินเหมือนกันนะผมนะ ทำไมต้องฆ่าก็สิเอ้ยต่อไปต้องฟิจินะฮะแอดมินน้องฟิจินะฮะทำไมต้องฆ่าก็ซิล่าด้วยไม้จิ้มฟันฆ่าด้วยอย่างอื่นไม่ได้เหรอครับฮ่าฮ่า ก็เลยตอบไปว่าเพื่อนของพี่มันมีชื่อตามหลังว่าโพสฆ่าโพไซดอนด้วยมือเปล่าฆ่าอาราเล่ด้วยมือเปล่าฆ่าแพนด้าด้วยบอกไม้ไผ่นะฮะส่วนพี่เองก็ชอบก็ซิล่าอยู่แล้วนะฮะก็เลยต้องฆ่าก็ซิล่าแล้วก็เลยอยากให้มันเหนือเทพกว่าทุกตัวทุกพี่ที่ฆ่าด้วยมือเปล่าของพี่ฆ่า ก็ซิล่าตายก็เลย เป็นแบบเหนือเทพ <laughs> นะฮะก็เดี๋ยวจะตัวอย่างให้ดู <coughs> ว่าชื่อเพื่อนพี่มีมีใครบ้างนะจ๊ะ เนี่ยเด็กจุดชายจุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่ลุมเด็ก เด็กจุดชายจุด นะ มีเท่านี้ซึ่งเพื่อนพี่มีทั้งหมดสี่คนนี่นะ นี่เพื่อนเอ้ยสามคนดิรวมพี่ก็เป็นสี่นะฮะ ผมผมเป็นดีเจฟิตคากุสลาฟันนะดิโทเรีย แล้วก็ นี่ก็ไอทัศชาติหรือหมอนะไอหมอพี่เรียกว่าไอหมอผมชอบหมอนะชื่อไอ ที่ชื่อเรียกว่าหมออ่าเข้าใจป่ะมันชื่อเด็กชายทัศชาติฆ่าแผ่นไม้ไผ่ นะก็บอกไม้ไผ่นะฮะต่อไปไอซาโลมอนนะฮะไอพาสิตนะฮะฆ่าอาราเล่ด้วยมือเปล่านะฮะ ชื่อจริงของพวกมันหมดเลยผมไม่เอาชื่อจริงครับมันมันดูเป็นอันนี้ไปอ่านะมันดูแบบเข้มขรึงเกินไป อันนี้ต่อไป เด็กชายวรยุทธ์ฆ่าโพไซดอนด้วยมือเปล่านะบอกแล้วไงว่าฆ่าโพไซดอนนะฮะแก๊งผมมีท่านนี่แหละอ่านะ มีอยู่แค่นี้ครับผมอีอีนี่แหละ อ่านะ อีกแล้ว เอออีกอย่างถามพี่เส้นรอบวงเท่าไหร่มีคนถามว่าพี่ยาวไปแล้วบ้างไหมแต่ยาวเล็กก็มีประโยชน์อะไร ผมก็เลยตอบไปว่าเท่าห่วงอ้วนจับปลา แบงโคตรใหญ่ กูวินตัดชนะกับไททัน นั่นถามคนหรือถามพี่อะไรวะ ต่อไป จากเอ่อแอดมินเจีโอแมนเนอร์นะฮะหรือเจียวน้องเจีโอแมนเนอร์เจีโอเนอร์เจีโอแมนเนอร์เพ่ม สักวันถ้าผมกับพี่เจอกันแล้วผมมอบของสองอย่างให้เลือกพี่อย่างใดอย่างหนึ่งพี่จะ Godzilla The Game พี เอส สาม เฉพาะแผ่นเท่านั้น เป็นผมนะฮะก็ฟรี พี เอส สี่ อยู่แล้วสิถ้า พี เอส สี่ มันเล่นได้หลายเกมใช่ป่ะ Godzilla เนี่ยแต่มันก็มีภาคใหม่มาตลอดจะอยู่ทำไมแบบเออแต่มาถ้าเกิดเราเก็บไว้แปะปิดติดผนังอะไรเนี่ยก็จะเป็นแบบอุทาหรณ์ว่าเกมนี้กูเคยเล่นแล้วนะกูเล่นแล้วกูติดด้วยแบบเล่นแล้วกูไม่ยอมแพ้อะกูเล่นมันจบไอ้อ๋อ อย่างนั้นอ่ะมันก็ดีแต่มันโฟนได้เล่นได้ทั้งวันครับหลายเกมนะ แล้วจะ cast ลง YouTube ก็ได้มานะ ต่อไปยังไม่จบทางนี้จงบอกชื่อคนรักของพี่แบบจริงจังอันเนี้ยฮึด อันนี้บอกแล้วว่าฮึดนะฮะ ก็เลยบอกไปว่า บี วาย เอ็น เพื่อ บี วาย เอ็น นะอยากรู้ไปดูที่ ไปดูที่รูปโปนะจ๊ะให้ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ใบขึ้นว่าสระโอ โอ นะครับคงรู้กันดีสำหรับคนบางคนนะ สำหรับเพื่อนผมมารู้อยู่แล้วแหละ มันแฉแน่นอน แฉนะไม่ใช่แฉอ่านี่ก็เป็นเฟซผมนะครับ นะ รูปพิชินโนสเกะนะอย่างที่บอกนะผมชอบไดรฟ์นะฮะก็เอารูปพิชินมาตั้ง นะเอ้ยเอ้ยแล้วก็นารูโตะอันนี้มาดูไปดูมานะฮะก็เลยแชร์ไว้ ไม่อยากคิดว่ามีเท่านี้มีอีกนะก็ เลยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำนำตอนนี้ก่อนครับ เน็ตแบบโอ้ โอ้ยเห็นแล้วอัปปีใครมาฟัดไลกูเนี่ย เอ้ยคอยเชิญอ่าอันนี้ แน่ไวจิมจิม ไวจิมจิมอ่านี่กิจกรรม ของน้องคิวนะต่อไปคนสุดท้ายเลยน้องคิวนะน้องคิวเป็นน้องสาวที่น่ารักที่สุดของผมเลยพี่เคยคิดจะมีภรรยาเป็นเพศที่สามหรือเปล่าคะ เดินผ่านดึงดึงอืมเดี๋ยวไล่จับเลย ไม่เคยคิดจ้าว้า แต่ไม่แน่ <laughs> แต่ไม่แน่เดี๋ยวได้คิดกัน แต่ไม่แน่เจอ อีอี enter <laughs> นะครับคำถามของผมก็มีอยู่เท่านี้นะช่วงถามเอสโซเลียเฮียตอบเองนะฮะหรือให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี หรือชาวเอสโซเลียทุกคนมาถามผมนะครับตอนนี้ก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะพบกับความมันความฮาครั้งใหม่ได้ครับผมเร็วๆนี้ ว่าจะมี part อะไรต่อมาอีกนะฮะหรือกิจกรรมกวนตีนกวนตีนสุดจะ fail ของผมนะฮะก็เตรียมตัวรับชมได้ในเพจ ไม่ในเพจแล้วก็ใน Facebook หน้า wall ผมไม่ก็อยู่ใน channel นะผมเอสโทเลียและพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปเป็ด